ได้ไผ่ทองช่วยชีวิต ผมมา <laughs> เสียงหาย ผมมาอีกแล้ว ผมกลับมาอีกครั้ง <laughs> มีครั้งแรกเราก็ต้องมีครั้งที่สองวันนี้เรามาอีกแล้ว มางานกฐินสามัคคีที่วัดมะกอก นี่ <laughs> อันนี้ของแม่เราแตะบุญไปด้วย <laughs> มาทำบุญ
วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสเข้าร่วมงานกฐินสามัคคีของวัดมะกอกตลิ่งชัน ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ และเราก็ได้เก็บบรรยากาศงานบุญครั้งนี้มาฝากทุกๆคนด้วยครับสถานที่ถูกจัดเตรียมเป็นอย่างดีจากทีมงานของท่านมัคทายกรวมถึงคณะกรรมการของวัดทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดสถานที่เพื่อให้พร้อมสำหรับงานในวันนี้ครับ
ไหน แม่ครัวทำไรอ่ะ
ถ่ายเออถ่ายแม่ครัวก่อนถ่ายแม่
แม่ครัวทำไรอ่ะ
หันนี่หันนี่
มีอะไรกิน
แกง
แกงอะไร
ตับตับอ่ะ
เอานึกไม่ออกข้าวต้ม
ไม่ใช่กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
ก๋วยจั๊บ
โอ้
แล้วก็ลาบ
โอ้ เดี๋ยวมากิน
แค่นั้นน่ะ แล้วลูกอ่ะ
อยู่บ้าน
ไม่เอามาด้วย
เดี๋ยวมา ตีซีตีซีก่อน เดี๋ยวหาของกิน
ในโรงทานเยอะแยะของอ่ะ
คือแบบงานยังไม่เริ่มไง เราแอบมาส่องตรงนี้เพราะว่าแม่อยู่ตรงนี้แม่อยู่โรงครัว นี่ฝั่งนี้เป็นน้ำแข็งใสหวานเย็น แต่ยังไม่เสร็จยังกินไม่ได้
ยังหากองกฐินไม่ได้ เชิญเข้ามาเลยนะฮะ ข้างในเนี่ยนะฮะมีทั้งหมดหก
ถ่ายคลิปซะเลยทำอะไรเนี่ย
สเต็กหมูพริกไทยดำปลาหมูไก่ลูก
สเต็กหมู โอ้
ของอะไรอยู่
ของอร่อยคราวที่แล้วมาหนูก็ไม่ได้กิน
นะ
ตอนนี้ทั้งชาวบ้านและคณะกรรมการทุกคนกำลังเร่งเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนที่งานจะเริ่มครับ
นี่ งานยังไม่เริ่มแต่ว่า เราสองคนมาทำไมสำรวจ <laughs> สำรวจ สำรวจแถวนี้สำรวจของกินไม่ใช่รอเล่นเดินดูเฉยๆ เดี๋ยวเราก็ไปทำบุญตามปกติเนาะ ใช่ไหม
งานพิธีจะเริ่มในช่วง แปดโมงเช้า ซึ่งตอนนี้ใกล้ถึงเวลาเต็มทีแล้วครับ ก็จะเห็นได้ว่าผู้คนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในบริเวณงานกันเป็นจำนวนมากแล้วครับ
พ่อศรี
<laughs> ทำไมตังหาว
สารำพึงและครอบครัว
ถ่ายได้ก็ตังหาว
กองที่
ทางวัดเริ่มตั้งขบวนแห่งานกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้ว งั้นเดี๋ยวเราขอพาทุกคนไปชมบรรยากาศในงานกันนะครับ
พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน นี่
เอา ท่านที่จองกฐินแล้วยังไม่ได้ผ้านะติดต่อ
ขบวนแห่วนรอบโบสถ์ครบสามรอบ ทุกคนก็เริ่มเดินทางกลับมาประจำโต๊ะของตัวเองเพื่อเริ่มพิธีสงฆ์กันต่อครับ
ได้ไผ่ทองช่วยชีวิต อันนี้คือเราส่งเข้าตังไป ฟังพระเทศน์แล้วเดี๋ยวนี่เราอยู่เฝ้าร้าน เราอยู่เฝ้าร้านน้ำแข็งใส เดี๋ยวของกินเราเฝ้าเอง
พิธีสงฆ์กำลังจะเริ่มครับ ดังนั้นเราจึงเก็บบรรยากาศภายในงานมาให้ทุกคนได้ซึมซับและรับผลบุญไปพร้อมๆกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ที่สามารถสร้างความ ศรัทธาความเลื่อมใส ให้เกิดขึ้นด้วยความตั้งมั่นอย่างแท้จริง
แล้วก็นำทรัพย์มาบริจาค ให้กับ องค์กฐินจัดหาเครื่องกฐินมาทอด
การที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ ทรงอนุญาตเอาไว้
เมืองพาราณสีก็อนุโมทนาในบุญในกุศลนั้น
โอ นรโสยถา
มาวทานโยเมธรรมาชา ทาเนนะเท นะเต เตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
เสร็จพิธีสงฆ์พวกเราก็ออกมาที่โรงทานเพื่อหาของกินกันครับ
นี่ นี่ <laughs> ปากแดงเลยกินอะไรมาเนี่ย <laughs> เมื่อกี้น้ำแข็งใสมาแอะ วันนี้มาทำบุญกับตาดิ
บอกนะครับผมก็เป็นประสบการณ์อัน
<laughs> นี่หน้าตาของคนไปทำบุญมา
ยิ่งใหญ่ ของ
นี่หน้าตาคนอิ่มบุญเนี่ย
ทุกอย่างที่เข้ามา
โดนแม่ทิ้งไว้
ในคณะกรรมการพิธีแล้วได้
ให้ทำบุญกับตา <laughs>
เอาจากเพียงไม้โข
เนี่ย
นะครับ
โอเคอะ
ให้กับเมืองให้สวยงามแล้ว
<laughs> ดูทำหน้าเลย จำจำพี่นุ่นได้ไหมแอบส่องหน่อย จำได้ แอบส่องแอบส่อง
ภายในโรงทานก็มีอาหารมากมายที่ถูกจัดเตรียมมาจากคนในชุมชน และร้านอาหารต่างๆในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งมีทั้งอาหารคาว หวาน และน้ำ ซึ่งมีความหลากหลายมาก โดยผู้ร่วมงานบุญสามารถนำไปรับประทานกันได้แบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
แม่ ตักให้หน่อย ตักให้หน่อย <laughs>
ของของน้องไอ้นี่ป่ะ
ราดนมด้วย ชื่อพอแล้ว ทำเองกินเอง ทำเองกินเอง ขนมปัง ขนมปังน้ำแดง กินแบบ คนแก่มากอ่ะ อืม อร่อย มันร้อนมาก เดี๋ยวปัง นั่งกินนั่งกินในร้านเลย กินหมด
เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทางวัดมะกอกตลิ่งชันได้ทำพิธียกพระอุโบสถไปนะครับ และตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ และต้องการปัจจัยเพื่อใช้ในการก่อสร้างจำนวนมาก ผู้ที่สนใจร่วมบุญก็สามารถบริจาคเงินได้ตามเลขที่บัญชีที่แปะไว้ให้นี้ได้เลยนะครับ
เอวันนี้กลับบ้านแล้วครับ เราทำบุญแค่ครึ่งวันเช้านะคะ แล้วก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า จะไปที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เออร้อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ